ณห้องเรียนภาษาต่างประเทศ นักเรียนคนไหนพูดภาษายุโรปได้บ้าง โอ้ยสบายผมเคยเรียนมาหลายภาษาเลย ไหนล่ะ ไหนลองสักภาษาสิ ถูกผิดถูกถูกผิดผิดถูก เดี๋ยวเดี๋ยวภาษาอะไรของเธอ ภาษาเช็คครับ ได้ภาษาอื่นอีกไหม เปิดปิดเปิดปิดเปิดปิด อันนี้ภาษาอะไรอ่ะ ภาษาสวิตครับ โอ้ดีมากดีมากมารับไปเต็มๆเลยนักเรียนคะแนนเหรอครับ ตีนครูดีละ คุ้มค่าเชี่ยเชี่ย